สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์เอา น้ำห้วยมาฝากนะคะ แล้วก็ฝายน้ำล้นเนาะ แล้วก็ทุ่งนานะคะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้วยบ้านโคกก่องนะคะ แต่จะเป็นห้วยเวนออกเด้อนะคะ ห้วยเวนออก ห้วยเราจะมีห้วยเวนออก คำว่าเวนออกก็คือทิศตะวันออกนะคะ ภาษาบ้านโคกกองเฮาก็คือเว้นออกนะคะ อันนี้ฝายน้ำล้นนะคะ ทุกคน ฝายน้ำล้นจ้า แล้วก็ วันนี้นะคะ ณ วันนี้น้ำนะคะ น้ำเด้อ น้ำเราก็เยอะแล้วนะคะ น้ำ เกือบจะ เต็มห้วยแล้วนะคะ น้ำเกือบจะเต็มห้วยแล้ว รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคย นี่ถ้าเพิ่นล้นกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นล้นกว่านี้นะ ถ้าฝนตกหนักๆนะคะ เพิ่นกสิมาใส่โตงได้จ้ะพี่น้องนะคะ พี่น้องเพิ่นกสิมาใส่โตงนะคะ ก็จะใส่อยู่ ช่องนั้นนะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์พาไปดูนะคะ เพราะว่า พี่ชายรุ่งทิพย์เคยมาใส่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้นเนาะ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝาก ทุกคนเห็นไหมคะ เสียงสายน้ำก็ดังสู้ๆนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันเนาะ เราก็ อย่าหยุดความฝันนะคะ เราก็สู้ไปนะคะทุกคน น้ำก็ใสมากเลยนะ รุ่งทิพย์เอาให้ดูนะคะ ปกติเนาะพี่ชายของรุ่งทิพย์ก็จะมาใส่อยู่ นี่ช่องนี้แหละนะคะ มาใส่ตอนใส่ตรงเนาะ นี่นะคะ นี่สายน้ำนะคะบื้อบรรยากาศเนาะ บรรยากาศแบบว่า แล้วรุ่งทิพย์ก็จะเอาให้ดูนะคะ ว่าต้นก้ามปูเนาะ ต้นก้ามปูจะเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ชวนชมเนาะ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณเนาะ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แต่รุ่งทิพย์เป็นคนที่ชอบนะคะ ก้ามปูเขาจะมี3ชื่อนะคะ มีก้ามปู มีฉำฉา แล้วก็จามจุรีนะคะ เพิ่นจะแผ่กิ่งก้านใบนะคะเนาะ สายน้ำก็ ใสนะคะ น้ำใสเนาะ รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ห้วยนะคะ ที่นี่ ห้วยโคกองเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตเว้าภาษาพื้นบ้านนำนะคะ เว้าไทยแน่ เว้าภาษาพื้นบ้านแน่นะคะ กะอย่าตื่นอย่าถ่วงข่อยเด้อ ข่อยกะแบบว่าศักยภาพของข่อยกะ อาฮ่า เว้าไทยไม่แข็งแรงนะคะ พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะเนาะ ก็พูดได้แต่ว่าไม่เก่งไม่คล่องนะคะ โอ้ ไม่เก่งไม่คล่องก็พูดภาษาบ้านเฮานำเนาะเว้าไทยตกโขงก็อย่าว่าข่อยเด้อนะคะ ทุกคนเอานาข้าวให้เบิ่งให้ชมนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ฝายน้ำล้นนะคะน้ำก็จะลงไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้น้ำก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็น้ำก็จะมาเป็นทอดๆนะคะ เป็นพักๆเนาะ <coughs> นั่นไงนะคะ บรรยากาศรอบด้านนะคะ จิ๊บเอามาฝากทุกคนเนาะ นี่ไงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมนะคะ ที่นี่ห้วย ฮักนะ โคกก่องคำนะคะ ห้วยบ้านเราเองนะคะ สายน้ำไหลเย็นนะคะ เห็นตัวปลานะคะ บรรยากาศ อะโรเวล่าสูดโอโซนเข้าไปนะคะ ทุกคนเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องลุงทิพย์ก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ สายน้ำห้วยตรงนี้นะคะ ห้วยตรงนี้แหละที่ว่าลุงทิพย์มาหาหอยเข้าไงเนาะ เวลาหน้าแล้งนะคะ น้ำเพิ่นก็สิลดเนาะ น้ำก็จะลดนะคะ เราก็มาหาหอยหา ปลาเนาะ ลำห้วยลำน้ำของเรานะคะ ก็จะได้ เป็นที่หล่อเลี้ยงนะคะ หล่อเลี้ยง พี่น้องของเรานะคะ ทุกวันนี้ก็ยังหาปลาหาหอยหาปูได้หมดนะคะเนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนซิว่าพี่ชายเราลงต้อนหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าน้ำเยอะๆเนาะ เราก็จะมาลงต้อนลงโต่งนะคะ ลงต้อนลงโต่ง แต่ว่า น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นี่นะคะ น้ำก็จะออกจาก ห้วยตรงนี้นะคะ นี่ นะคะ เราก็จะใส่ท่อ พี่ชายใส่ท่อไว้ตรงนี้นะคะ ถ้า ตรงนี้นี่ก็จะใส่ตรงนั้นเนาะ พี่น้องเอ้ย ปลาลดกันหลาย ปลาดุกกันหลาย ปลาเข็งกันหลาย ปลาคอกันหลายกับพ่อได้กินได้อย่างนะคะ แต่ณตอนนี้เนาะยังไม่ได้ใส่ตอนใส่โต่งนะคะ นั่นๆเพิ่นวางไว้หยังนั่นเพิ่นคือบ่ทันสามเนาะสามบ่ทันนะคะ สามเขาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นเราต้องมาสามนะคะคำว่าสามคือภาษาอีสานก็คือซ่อมนะคะ เราต้องมาซ่อมข้าวนะคะ ทุกคนเนาะ ลุงจิ๊บก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านเนาะเบิ่งที่ละเพิ่นสามเนาะเพิ่นสามเขาแล้วนะคะสามคำว่าสามก็คือซ่อมก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าหลักการที่ถูกเนาะเราก็จะใส่ข้าวประมาณ2ต้น3ต้น กันว่ากันหอยกันปูเขากินไปมั่งนะคะ แต่พี่ชายค่อยน่ะชอบใส่ต้นเดียวนะ มีการบอกว่าใส่ต้นเดียวก็จะ ข้าวก็จะ ขยายกอได้สวยงามนะคะ เพิ่นก็คิดความคิดแต่ละคนบ่คือกันนะคะ นานาจิตตังเนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่งทิพย์เองเนาะ รุ่งทิพย์เวลารุ่งทิพย์ซ่อมนะ รุ่งทิพย์ก็จะใส่สองต้น สองต้น สามต้น แค่นั้นนะคะ แต่พี่ค่อยก็จะใส่ต้นเดียวนะคะ พี่ค่อยก็จะใส่ต้นเดียว ส่วนพ่อบ้านค่อยนะคะ อันนั้นพ่อบ้านค่อยนี่ใส่สี่ต้นเลยเด้อ เพิ่นกะโพดโพนะ อันก็ใส่เกินนะคะ ใส่หลายเกินวันนั้นเนาะ พี่ชายค่อยกับพ่อบ้านค่อยเขาก็ช่วยกันซ่อมข้าวนะคะ พี่ชายค่อยก็ใส่ต้นเดียวนะคะ พ่อบ้านก็ใส่สามเนาะ แต่ถ้าถูกถ้าควรก็คือใส่สองต้นสามต้นนั่นแหละนะคะ แต่พี่ชายค่อยก็ชอบใส่ต้นเดียวนะคะ บอกว่าเขาจะขยายกอได้ใหญ่นะคะ เนี่ย ดูดิ เวลาเขาขยายกอออกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ลุงทิพย์ก็เอามาฝากทุกคนทุกท่านเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะคะ บ่มีคำหยังสิบอกว่าสิเอ่ยเนาะ นอกจากคำว่า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะคะ ลุงทิพย์ก็หาภาพ หาคลิปมาฝากมาต้อนพี่น้องได้ส่ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ โอ้โห นี่ต้นฮวงซางเนาะค่ะเนาะ บ้านลุงทิพย์เอิ้นต้นฮวงซางนะคะ นี่เด้อ นี่เนาะ บ้านเจ้าเอิ้นหยังเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้นฮวงซางนะคะ ลุงทิพย์กะเอามาฝากมาต้อนพี่น้องเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ